สวัสดีค่ะ พ้อกันแล้วจ้ากับน้องเคท วันนี้เจอกันแต่เช้าเลยนะคะ อาบน้ำแต่งตัวตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่ามื้อนี้เราจะไปหาของฝากนะคะ มื้อนี้จะไปหาของฝากกับพ่อ พ่อบอกว่า แบบว่ามื้อวานนี้ไปอ่ะ พี่อีเพิ่นอยากกินบักพร้าวนะจ้ะ พ่อก็เลยว่าสิไปหาบักพร้าว เอาไปฝากพี่ๆ ทีมแดนเซอร์กับเอาไปฝากไอ้ตุ้ยจ้ะ แล้วก็พ่อลาวได้อีหยังอีกวะ ย่าบอกว่าได้หน่อไม้จ้ะ ไปให้แม่ไอ้ตุ้ย ได้หน่อไม้ พวกบักหมี่อีหยังนี่ล่ะจ้ะ เอาไปฝากเพิ่น มื้อวานนี้พ่อก็ได้บักหมี่กับไอ้บักม่วงไปฝากพี่ปอกับอันพี่ๆ ทีมแดนเซอร์จ้ะ บัดนี้นี่เพิ่นว่าอยากกินอันบักพร้าวน้ำ อันบักพร้าวน้ำหอม ก็เลยสิ พ่อก็เลยว่าสิพาไปหาอัน เอาอยู่สวนจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นน่าจะแบบว่าเป็นขายแบบว่าจั่งใดล่ะ เขาเจ้าอาจจะแบบว่าเฮ็ดปลูกเป็นสวนมาขายจั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าแถวบ้านหนูอะสวนบักพร้าวหลาย เขาเจ้าเฮ็ดสวนบักพร้าว พ่อก็ว่าให้หนูอั่นเฮ็ดไว้อยู่จ้ะ เพราะว่าซื้อมาปลูกไว้ ซื้อมาปลูกไว้แบบว่าเป็นสวน บัดทีนี้ก็ได้ขายซุปีซุปีจั่งซี้นะ อันก็เลยว่า โอ๊ย เอาไปมาๆ หนูก็หลงแล้วบัดนี้ หลงที่โรงเรียนแล้ว พ่อบอกว่า แบบว่ายามขี่รถกายเห็นสวนบักพร้าว พ่อจะบอกหนูว่า เฮ็ดไว้จั่งซี้ติล่ะ พ่อว่า บัดห่ามันได้ แบบว่ามันได้ขายหมากมันซุปีซุปีจั่งซี้นะ แต่เฮ็ดเป็นสวนไว้ ได้กินระยะยาว แล้วว่าแบบว่า มันมีรายได้ตลอดตลอดจั่งซี้นะจ้ะ พ่อว่าไว้ถ้า จั่งใดล่ะ สมมุติว่าเราบ่ได้ขายเราก็ได้กินจั่งซี้นะจ้ะ พ่อว่า คันมีเงินก็ พ่อก็ว่าเอาอันซื้อมาปลูกไว้เป็นสวน พ่อว่าพอได้ขาย พอได้มีรายได้ พ่อว่า แต่ว่าปีหนึ่งก็ได้หลายบาทอยู่ เดี๋ยวก่อนไปเราจะแกะชุดให้ดูนะคะ ก่อนไปแกะอันเสื้อ แกะเสื้ออันที่ไอ้ตุ้ยซื้อให้มื้อวานก็จ้ะ กับรองเท้า โซ่ก่อน <laughs> มีการโซ่ นี่ เพิ่นซื้อเสื้อให้จ้ะ มื้อวานนี้ได้เสื้อสองตัว ได้เสื้อแขนยาวสองตัว เพราะว่าหนูบอกไอ้ตุ้ยว่า จะไปเสริมไทยก่อนมื้อวานนี้ จะไปซื้อเสื้อแขนยาว เพราะว่าสิเปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมแล้วหนูขาดเสื้อแขนยาวบ่ได้ ยามหนูไปโรงเรียน หนูจะมักใส่เสื้อแขนยาวไป เพราะมันร้อนแดด มันย่างเรียนนะจ้ะ ก็เลยใส่เสื้อแขนยาว นี่ตัวที่สอง แต่ว่าตัวนี้ของไอ้ตุ้ยก็มีด้วยจ้ะ ไว้ใส่คู่กัน ตอนแรกหนูอยากได้แบบว่าเป็นโทนจั่งซี้แหละ แบบมีสีขาว แต่ว่าบัดทีนี้มันบ่มี มันมีแค่นี้จั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยได้แค่นี้ บางอันก็มีลายงามๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าไซส์บ่มี ก็เลยบ่ได้ แล้วก็มีรองเท้า เมื่อวานพาพ่อไปเบิ่งอันนี้แล้วจ้ะ ตอนแรกลาวยืนเบิ่งหนู เพราะว่าหนูตั้งใจไปซื้อรองเท้าอยู่แล้ว เพราะว่ารองเท้าหนูอะหมากัด มันขาด บัดทีนี้หมามันบ่เคยคาบเกิบนะจ้ะ บัดทีนี้มันมาคาบเกิบ มันกัดเกิบ ก็เลยขาดเบิด ก็เลยไปซื้อใหม่ นี่สวย ตอนแรกมันมีอันงามกว่านี้เด้อจ้ะ แต่ว่ามันบ่มีไซส์ให้หนู บ่มีไซส์ให้หนูใส่ หนูก็เลยบ่ได้ซ้ำ ก็เลยได้คู่นี้ คู่นี้ก็สวย รองเท้าเบาจีนะคะ ไปเมื่อวานนี่ อุ้ย ไปเมื่อวานมีคนเปย์ด้วยจ้ะ บ่ได้เสียเงิน ไอ้ตุ้ยเป็นคนจ่าย เมื่อวานนี่หลังจากหนูได้รองเท้าแล้วปุ๊บ เห็นพ่อลาวยืนเบิ่ง หนูก็เลยบอก พ่อ บ่เอาบ่น่ะนะ พ่อก็เลยไปเลือกเบิ่ง บัดทีนี้ พ่อก็เลยไปเลือกเบิ่ง บัดทีนี้เพิ่นก็ลองใส่แล้วเรียบร้อย บัดทีนี้แล้วไปถามนั่น ถามราคาพนักงาน หนูอยากหัวอยากหัว แล้วไปถามราคาพนักงาน ถามแล้วปุ๊บ เพิ่นก็บอกว่าราคาเท่านี้ บัดทีนี้พ่อเห็นราคาแล้วก็เลย <laughs> มันคือแพงแท้ว่าซั่น แล้วก็สายตาลาวแบบลังเลเลยเด้อจ้ะตอนนั้นนะ สายตาลังเลแล้วว่ามันแพงอะนะ หนูก็เลยว่า หนูก็เลยเหยาให้ลาวเอาหั่นล่ะ สายตาแบบลังเลแฮงว่าสิเอาดีบ่ มันคือแพงแท้น่ะนะ หนูก็เลยว่า เอาโลด เอาโลด สิจ่ายเงินให้ หนูก็เลยว่า บัดสุดท้ายก็เลยได้เอาจ้ะ สุดท้ายก็เลยได้เอาคือเก่า เหยาให้ลาวเอา เอา ลาวจั่งเอา ลาวเห็นราคาแพงลาวบ่อยากได้นะจ้ะ คือจั่งซื้อเสื้อไอ้นี่ล่ะ เสื้อไอ้แขนยาวนี่ล่ะจ้ะ หนูซื้อไปให้อุ๋งอิ๋ง น้องผู้กลางนะจ้ะ ซื้อไปให้อุ๋งอิ๋ง กับซื้อเสื้อยืดให้พ่อสองตัวแล้วก็หมวก มื้อนั้นเบิดเงินไปประมาณ 2,000 กว่าบาท เพราะว่ามันนั่น ตอนนั้นมันลดราคา 70% หนูก็เลยไปซื้อ พ่อเห็นราคาพ่อก็ว่า คันแม่นพ่อเสื้อตัวละ 199 ก็แพงแล้วว่าซั่น แต่ว่าหนูซื้อมาแล้วลาวก็เอาคือเก่า เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปตามหาของฝากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกไปหาพ่อ หนูก็อาบน้ำทันตะแล้ว ห้องก็จะรกจักหน่อยจ้ะ เพราะว่ามื้อคืนหนูนอนนี่ มื้อคืนกลับมาฮอดหนูนอนนี่ เพราะว่ายามหนูอะออกไปข้างนอกเฮือน หนูสินอนอยู่ในนี่ซะก่อนนะจ้ะ หนูสิบ่เข้าไปในเฮือน อันนี้ก็หม่องแพ็คของ อันนี้ก็เสื้อผ้าซื้อมาบ่ทันได้ใส่ซ้ำ ลางอันก็แฟนคลับฝากมาก็ใส่ในถุงไว้ เพราะว่าในเฮือนมันก็เสื้อผ้าก็หลายจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยเอาใส่ถุงไว้ซะก่อน ซุมนี้ก็ของเอามาไว้แพ็ค ทั้งของฝากแฟนคลับแน่ หนูบ่ทันได้เมี้ยน สมกับชื่อนั่นล่ะจ้ะ ห้องเก็บของ ก็เก็บของอีหลี โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปที่สวนมะพร้าวนะคะ ไปแล้วเรียบร้อยจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ไปสวนมะพร้าว มาเฮือนพี่น้องคือเก่าจ้ะ ผู้ที่ย่าให้พามาเยี่ยมตอนเพิ่นบ่สำบาย นี่จ้ะต้นมะพร้าว เป็นเฮือนพี่น้องจ้ะ ผู้ที่เพิ่นนั่น ที่ตัวพาอันให้หนูพามามื้อนั้นล่ะจ้ะ เฮือนเพิ่น พ่อกำลังสิต่อยเอาจ้ะ เฮือนเพิ่นก็มีหลายอย่างเด้อจ้ะอยู่นี่ บักม่วง บักยม มีเบิดซุหมาก นี่เฮือนพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวถ้าพ่อต่อยเอาบักพร้าวจ้ะ ต้นบักพร้าวกับบักสูง <laughs> สูงอีหลีอีหลอ ตอนแรกหนูนึกว่าพ่อสิพาไปสวน อันแบบว่าเป็นสวนมันเลยนะจ้ะ แต่ว่าบัดทีนี้พ่อว่าอยู่นี่มันจั่งหอม มันจั่งอันนี้ว่าซั่น มันจั่งหอม มันจั่งหวาน แล้วว่า แล้วก็เลยพามาเอาอยู่นี่จ้ะ ต่อยแล้วเรียบร้อยจ้ะ พ่อกำลังต่อยบักพร้าวจ้ะ ได้มาแล้วหน่วยหนึ่ง หนูซิมแล้ว แซ่บ
ฟอดไปฟอด ไปกิน เอาผู้อันหมกให้บ่แดง เป่งมาหามาไม่นั่น เอามาแดงแล้ว เอามา เอาสิไขเบิ่ง เอาแม่เป้งออกมานำ ตีคนซะเนาะ มันสิถืกกัน พ่อเอสิเฮ็ดถืกกัน นั่น นั่น นั่น
โอ้ย
ได้แล้วเรียบร้อยจ้ะ ต่อยแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวหลังจากต่อยแล้ว เดี๋ยวจะให้พ่อพาเข้าไปอำเภอจ้ะ ไปบ้านอาอุ เพื่อที่จะไปเอาชุดที่จะใส่มื้ออื่นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นฝากมานำ บขส. บัดทีนี้อาอุเขาไปเอาให้นะจ้ะ ก็เลยสิได้เข้าไปเอาอยู่บ้านอาอุ เพราะว่ามื้อวานน่ะหนูบ่อยู่ นี่นะจ๊ะ ของไปฝากทีมงาน ได้ของแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอาจจะเหลือบักไม้อีกอยู่ทางบ้านพ่อ เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนออกไป เดี๋ยวหนูก็จะไปหาพ่ออยู่บ้านจ้ะ เดี๋ยวพ่อก็จะเอาของมาขึ้นรถ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งจ้ะตอนเดินทาง มื้ออื่นจะถ่ายคลิปอีกอยู่ กลับฮอดบ้านเรียบร้อยจ้า เมื่อกี้ก็ค่ะ เตรียมของขึ้นรถอยู่จ้า เตรียมชุด เตรียมรองเท้าอิหยังนี่ล่ะจ้า ไว้ไปงานมื้ออื่น เพราะว่ามื้ออื่นจะออกบ้านแต่เช้า ก็เตรียมชุดไปให้เอื้อยดาว ให้ตอม ให้ตุ้ย แล้วก็ของหนูจ้า แล้วก็มีรองเท้าของเอื้อยดาว ของหนู ของไอ้ตุ้ย ของก็สิหลายจักหน่อยจ้ะ เตรียมของไป ถ้าไปงาน มื้ออื่นก็สิออกบ้านแต่เช้าจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมีนัดซ้อมแต่เช้าก็เลยจะออกไปแต่เช้าจักหน่อยจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อจ้า เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ